ยี่สิบสี่บล็อกนะ ซึ่งตอนนี้ผมเจอมาแล้วสามนะผมแล้วก็ข้างหน้าอีกเป็นสี่อ่าแล้วเราก็มีหน้าที่เอามาวางตรงนี้อ่าเรียบร้อยผมแล้วไอ้นี่เลยทุกคนคือสัตว์ประหลาดผมที่จะมากินเรานั่นเองซึ่งผมก็จุกจุกจุกทางมันตันทางมันตันผมก็จุกนะผมจุกมันมาแล้วมันก็ตามมาไงแล้วมันก็ตามมามืดชิบเป่งหาทางเจอไม่ไปหาทางไปไม่เจอ <laughs> นี่นะผมมาเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยไกลเกินไกลเกินกูว่าอยู่หลังประตูนี้แน่นั่นไงแล้วดีกูไม่เปิดเข้าไป
I've gotta do, so I'm not crying.
เฮ้ยวันนี้มาทัศนศึกษากับเพื่อนๆบนรถเมล์กันนะเราจะไปกันที่เอ่อโลกแปลกนะครับผมไปที่โลกแปลกเฮ้ยแต่ว่ามีคนมาหมุนลูกศรไปเฉยเลยเราจะไปนั่งชิงช้าสวรรค์อ้าวแล้วคนขับเลี้ยวเข้าไปที่เรียบร้อยโอ้โหดูทางเข้าก็รู้แล้วมึงเลี้ยวเข้าไปได้ยังไงอือหือเสียงนี้กูไม่ต้องสืบนั่นไงเรียบร้อยใครตุยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนดึงไปนะผม เอาละโดนดึงโดนลากตัวไปเฮ้ย เวลคัมฉันต้องการให้คุณช่วยกล่องที่อยู่บนโต๊ะเอ้าเสียงอะไร <gasps> กล่องมันหายไปกล่องมันหายไปทุกคนเออเขาบอกว่าให้เราหามันมาแล้วก็เอามาไว้ที่เดิมโชคดีนะ <gasps> สั่งกูอย่างนี้เลยให้ไปหากล่องมาแล้วก็เอามาไว้ที่เดิมว้าวเอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะเวฟ น้าในเกม Roblox นะครับผมสำหรับวันนี้อยู่กันใน map Rainbow Friends นะครับผมเป็น map ที่แบบว่าเออค่อนข้างที่แบบว่าออกจะน่ากลัวน่ากลัวนิดหน่อยนะผมผมลองมาเจิมเจิมดูเล็กน้อยแล้วคือมันเป็น map แบบว่าให้เราเล่นไปตาม chapter ต่างๆนานานะโดยที่เราต้องรอดจากเออเจ้าเรียกว่าอะไรเดียเป็นเรียกว่าสัตว์ประหลาดแล้วกันขอขออนุญาตเรียกว่าสัตว์ประหลาดแล้วกันนะผมคือห้ามโดนเจ้าสัตว์ประหลาดจับนะถ้าเกิดว่าโดนจับเราก็จะตุยนะผมเอาง่ายๆนะคือเรามีหน้าที่ต้องเออทำตาม quest ทางด้านขวาที่ผมเขาบอกว่าให้เราหาบล็อกทั้งหมดยี่สิบสี่บล็อกนะซึ่งตอนนี้ผมเจอมาแล้วสามนะผมแล้วก็ข้างหน้าอีกเป็นสี่อ่าแล้วเราก็มีหน้าที่เอามาวางตรงนี้อ่าเรียบร้อยผมแล้วเราสามารถกดตรงนี้ได้ทุกคนข้างล่างกว่าผมสามารถกดแอบเข้ากล่องได้ทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าแอบเข้ากล่องทำไมนะผมแล้วเวลาเข้ากล่องเราจะสามารถเดินได้หรือว่ากดย่องเบาๆได้อ่าเราจะเห็นได้ว่าตรงนั้นนะผมจะมีตัวสีฟ้ามาไอ้นี่เลยทุกคนคือสัตว์ประหลาดนะผมที่จะมากินเรานั่นเองซึ่งผมก็จุกจุกจุกทางมันตันทางมันตันผมก็จุกนะผมจุกมันมาแล้วมันก็ตามมาไงแล้วมันก็ตามมามืดชิบเป่งหาทางเจอไม่ไปหาทางไปไม่เจอ <laughs> นี่เนี่ยมันก็จะตามมาถ้าเราถ้าเราถ้าเรากดแอบหลังปุ๊บนี่แอบหลังเนี่ยแอบหลัง กดแอบหลังมันก็จะมองไม่เห็นเราอ่านี่ผมคือวิธีเล่นเกมนี้เลยนะกดแอบรังเมื่อเจอกับศัตรูนะผมซึ่งเรามีหน้าที่เออหาบล็อกให้ครบยี่สิบสี่บล็อกก่อนที่มันจะจับเรากินนะทุกคนอ่าเอาง่ายๆนะผมเราก็ทำตาม quest เข้าไปก่อนนะเขาบอกว่าให้หาบล็อกมาให้ครบนะผมซึ่งทำไมคุณพวกนี้ไม่ไปหาบล็อกล่ะครับมาแอบกล่องทำไมอ่า ไปผมจะพยายามหาเขาบอกบล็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 อกแอบแป๊บเฮ้ยไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอกบอกเลยไม่ได้กินกูหรอกเฮ้ยมาดิมาดิโหหน้าตาคือน้ำยงน้ำยายใหญ่น้ำยงน้ำยายใหญ่ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะอ่าไปหาที่เหลือต่อทำไมคนอื่นไม่ไม่ช่วยหาเลยวะเพิ่งได้ห้ากล่องเองอะต้องฟังเสียงดีเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะไม่ควรจะพูดตลอดเวลานะเพราะว่าเวลามันอยู่ใกล้ๆเรานะผมมันจะมีเสียงเดินด้วยนะไอ้เจ้าเอ่อสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้นะผมผมขออนุญาตเรียกมันว่าสัตว์ประหลาดแล้วกันนะผมไม่รู้มันชื่ออะไรเรียกว่าเฮ้ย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 คือมันก็เหมือนสัตว์ประหลาดอะคือมันจะกินเราอะนะครับผมเออลงมาข้างล่างนี้ดูเพื่อนลงมาทำอะไรกันเนี่ยเก็บบล็อกไปหมดยังเพิ่งได้ห้าอันเองนะช้าจังสำหรับด่านแรกนะผมจะมีแค่เจ้าบูตัวเดียวนะผมก็คือเจ้าบูก็คือไอ้เจ้าตัวตัวตัวเนี้ยตัวเดียวนะผมไอ้เจ้าเจ้าตัวตัวตัวนั้นนะครับผมก็คือว่าชื่อบูนะผมก็คือจะมีตัวเดียวนะสำหรับด่านแรกนะด่านที่สองก็จะมีสองตัวนะด่านที่สามก็จะมีสามตัวนะผมบอกเลยว่าผมได้ลองแบบว่าไปเซิร์ฟเซิร์ฟมาเล็กน้อยแล้วอย่างที่บอกนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่าสำหรับคลิปนี้นะเราจะไปได้ไกลสุดกี่ด่านนะผมแต่ว่าทำไมเพื่อนมันไม่ช่วยหาบล็อกกันเลยวะมันเพิ่งได้หกเองอ่ะมันช้าจังอ่ะฮะเราต้องพยายามเดินให้ทั่วนะผมเราจะได้เจอทุกทุกทุกไอ้นี่เนาะทุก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 กล่องนะครับผมต้องเดินไปเรื่อยๆมัวๆซั่วๆไปโอ้ยสิบหกแล้วโว้มีคนดองเอาไว้แน่เลยสุดจัดว่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วโอเคโอเคจะครบยี่สิบอย่ามายุ่งกับฉันเข้ามาตรงนี้ได้แอบโอเคแอบในล็อกเกอร์ได้ด้วยนะจะบอกให้เฮ้ยเฮ้ยไอ้สีเฮ้ยแอบให้มิดดิมันจะโผล่มาทำไมล่ะไอ้สีฟ้าตรงนั้นทุกคนเห็นไหมสีฟ้าสีฟ้าตรงนั้นอ่ะคือไอ้นี่นะคือบล็อกเนี่ยผมคือเกมมันใบ้ให้เรานะเนื่องจากว่าเราใช้เวลานานเกินในการหานะผมเกมก็เลยใบ้ให้เรานะเราจะไปตามคำใบ้ของเกมนะผม ข้างล่างนี้เนาะ ข้างล่าง โอเค โอเค เจอแล้ว เยี่ยม แล้วก็อีกสองจุด มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เอ้ย นี่เพิ่งเกิดแน่เลย เพราะว่าตะกี้มันไม่มีนะ มันเพิ่งเกิดไอ้บล็อกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงมึงใกล้จังอะ ทำไมเสียงมึงใกล้จังอะ ไม่ได้เดินลงมาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เสียงมึงใกล้จริง เสียงมึงใกล้จริง ไม่มีปลอดภัย โอเค เอาบล็อกไปวางกันนะผมถ้าปลอดภัย โอเค ทางสะดวก เยี่ยมเลย มีคนเก็บที่เหลือไป โอเค ครบเรียบร้อยแล้ว เยี่ยม อ่า ขอบคุณ แล้วก็มีเจ้าสัตว์ประหลาดสีเขียวโผล่เข้ามาทุกคนนี่ สัตว์ประหลาดสีเขียวนะครับผม ได้เวลาพักแล้วล่ะ คุณจะต้องพักสำหรับพรุ่งนี้นะ คนที่รอดก็รอดไปนะผม คนที่ตุยก็ตุยไปนะครับผม เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงแบบนี้รู้สึกว่ากรีนได้ตื่นขึ้นแล้ว ฉันคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าคุณอยู่ในนั้น เออ ก็คือเสียงเมื่อกี้ เออ ไม่ต้องห่วงนะ เออ เขาตาบอด อ่า เขาจะจับคุณได้ยังไงถ้าไม่เห็นคุณ อ่า ก็คือไอ้ตัวสีเขียวเมื่อกี้เนี่ยมันตาบอดนะ ซึ่งไอ้เสียงปี๊บเมื่อกี้เนี่ยคือเสียงมันตื่นขึ้นมานะ เพราะว่าเขาบอกไว้เมื่อกี้เนี่ย ซึ่งไอ้เจ้ากรีนนะผม ไอ้ตัวที่มันขายืดขายาวตะกี้นะ เออ มันตาบอดนะผมมองไม่เห็นนะผม คือเราจะ ต้องจุกยังไงก็ได้ ให้มันไม่เจอเรานะครับผม สำหรับไอ้เจ้าตัวเขียวๆเมื่อกี้นะ คือเราอย่าเดินไปชนมันนะผม คือมันตาบอด มันจะไม่สามารถสามารถมองเห็นเราได้นะ เราแค่อย่าไปเดินชนมันก็พอนะ ไอ้เจ้าตัวเขียวนะ เดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน ถ้าเจอนะ ถ้าเจอ เฮ้ย อาหาร โอเค เยี่ยม สำหรับครั้งนี้ของเขาให้หาไอ้นี่นะทุกคน ฟู้ดแพ็คนะครับผม ฟู้ดแพ็คนะครับผม อ่า เป็นแพ็คสำหรับอาหารนะ ตามเมื่อกี้เป็นอะไรนะ เอ่อ บล็อกใช่ไหม สำหรับตอนนี้เป็น ฟู้ดแพ็คนะทุกคน เสียงมันใกล้จัง เสียงแต่ละตัวก็จะแบบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสียงแต่ละตัวก็จะมีการเดินที่ต่างกันนะผม อย่างไอตัวบลูนี่จะเป็นแบบ ตึกตักตึกตักตึกตักอะไรอย่างนี้นะ อ่า ไป ไอ้หนุ่มไปเลย ไปเลย เยี่ยม ถ้าเป็นกรีนก็จะแบบว่า เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะให้ให้ให้ลองฟังเสียงมันเดินดูนะทุกคน ขอเดินหาฟู้ดแพ็คก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยไกลเกินไกลเกินกูว่าอยู่หลังประตูนี้แน่นั่นไงแล้วดีกูไม่เปิดเข้าไป เออดีกูไม่เปิดเข้าไปโอ้ my god หัวใจจะวาย เฮ้ย ได้ยินเสียงเดินนะทุกคนดิได้ยินเสียงปะ มันคือเสียงของเจ้ากีนนะทุกคนเสียงเมื่อกี้ปี๊บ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Surprise, motherfucker!
เฮ้ย ผมเดินไปชนมันมันก็เลยกินผมซะเลย ตุยไปสำหรับเกมแรกนะผมคุณรอดจนถึงคืนที่สองโอ้โห ก็ชอบคลิปนี้ผมก็ลืมกดติดตามเอาไว้ได้เลยนะผมบอกเลยว่ามีคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปถึงด่านที่เท่าไหร่หรือว่าจะโดนเขมือบสักกี่ครั้งกันนะผมเฮ้ยสำหรับคลิปนี้ see you วิชาหายตัวเป็นไงแล้วโคตรเท่เลย